วิธีติดตั้งเจ้าตัวเข้าเกมหรือว่า Epic Launcher เอาไว้โหลดเกมจาก Epic ลงมาเล่นนะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บนี้ก่อนครับผม epic game dot com นะ ตรงคำว่าเกมเนี่ยอย่าลืมเติม S ให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครจะจิ้มลิงก์ที่ใต้คลิปผมเข้ามาก็ได้ เพื่อนๆก็จะได้หน้าตาแบบเดียวกับของผมแบบนี้นะครับ ให้เราสังเกตที่ปุ่มสีฟ้านะครับ ทางด้านมุมขวามือด้านบนตรงที่ลูกศรชี้ ปุ่มดาวน์โหลดให้เรากดลงมาได้เลย จากนั้นให้เรากดเซฟลงเครื่องได้เลยครับผม และไปเปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เจ้าตัว Epic Installer แบบนี้นะครับ อ่า มันจะเป็นรูปหน้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ ซี ดี แบบนี้ ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลย ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกเราว่าเขาจะติดตั้งลงที่ไดรฟ์ C นะครับ ใครต้องการจะเปลี่ยนไปติดตั้งที่ไดรฟ์อื่นก็สามารถกดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ของผมจะติดที่ไดรฟ์ C แบบนี้ ก็กดที่ปุ่มติดตั้งทางด้านล่างตรงนี้หนึ่งที เขาจะมีขึ้นมาถามเรา yes no ให้เพื่อนๆกด yes ไปนะครับ แล้วก็รอเขาติดตั้งลงเครื่องของเราให้เรียบร้อยก่อนครับผม ถ้าเกิดเขามีขึ้นข้อความ Epic yes หรือ no อีกรอบให้เพื่อนๆกด yes ไปนะครับ และเมื่อเขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เขาจะเปิดหน้าสีดำขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้เราก็รอเขาอัปเดตเจ้าตัวโปรแกรม Launcher อีกรอบหนึ่งนะ จะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับ และเมื่อเราลองออกมาดูที่หน้าจอของเรานะครับ
Okay.
ก็จะเห็นว่าจะมีไอคอน Epic Game Launcher นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ คราวหน้าเมื่อเพื่อนๆต้องการจะเข้าเล่นหรือว่าเปิดเจ้าตัว Epic ขึ้นมานะครับ ก็สามารถดับเบิลคลิกที่เจ้าตัวไอคอนนี้ได้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป Epic Game ให้เรียบร้อยนั่นเอง และเมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เพื่อนๆต้องการจะดาวน์โหลดเกมไหนมาเล่นให้สังเกตตรงแถบซ้ายมือตรงนี้นะ เขาจะเป็นไอคอนรูปสี่เหลี่ยมสี่อันตรงนี้ให้เราคลิกลงมาได้เลย และทางขวามือตรงนี้ก็คือเกมที่มีอยู่ทั้งหมดในบัญชีหรือว่าใน ไอ ดี ของเรานั่นเอง เพื่อนๆต้องการจะดาวน์โหลดเกมไหนลงมาเล่นนะครับ ก็ให้กดไปที่เกมนั้นครับผม อ่ะ อย่างเช่นผมจะดาวน์โหลดเจ้าตัวเกม The Operator ตรงนี้นะครับ ให้กดลงมาได้เลย และกดที่ปุ่ม install สีฟ้าๆตรงนี้นั่นเอง จากนั้นก็รอจนกว่าเขาดาวน์โหลดลงเครื่องเราและติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ และคราวหน้าเมื่อเพื่อนๆต้องการเข้าเล่นนะ สามารถกดตรงที่ Quick Launch ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกดเข้ามาที่ Library เหมือนเดิมก็ได้นะ แล้วก็กดไปที่ตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นการเปิดเกมขึ้นมาเล่นนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ